恋模様は bitter and sweet 何をしてても daydreaming yeah 君の言葉繰り返し寝ても覚めてもやまない。
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาป้ายยาลำโพงน่ารักน่ารักไซส์พกพาง่ายตัวนี้เลย ดีว่า Pro T สาม Plus เสียงคมชัด น่ารักทั้งดีไซน์ น่ารักทั้งราคา เหมาะกับทุกวัย แถมใช้งานง่ายมาก เอาไว้ไปปิกนิก ตั้งแคมป์ ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน หรือจะตั้งในบ้านไว้ฟังเพลง ดูหนังสบายๆ ก็เหมาะไปหมด ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าน่ารักขนาดไหน ไปดูรีวิวกันเลยทรงน้องจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงขอบตรงนี้เกามาแล้วเรียบร้อยสวยงาม ด้านบนจะมีฟังก์ชันการใช้งาน ตรงนี้มีหูหิ้วช่วยให้ยกไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้น ด้านหลังมีรูการเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ที่ชาร์จแบตมือถือ ส่วนวัสดุทำจากอลูมิเนียมขัดหยาบ ตะแกรงครอบตัวนี้จะเป็นโลหะ ขนาดกว้าง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ยาว สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร และสูง สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ในส่วนของสีลำโพงก็จะมี Black White Grey Skull Garden Coral Lemon และสีพิเศษ Peter Eugene แต่วันนี้ฟอยมีแค่สี White มาให้ดูกันก่อน ราคาแต่ละสีจะแตกต่างกันไปประมาณหนึ่งใบเทาเท่านั้นเอง น้องใช้งานได้ทั้ง เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล และ Bluetooth สี่จุดศูนย์ ใครสะดวกใช้งานแบบไหนก็สามารถใช้งานแบบนั้นได้เลยแค่เปิดตัวลำโพงกดปุ่มซอสที่ตัวลำโพงมาที่ตำแหน่งบลูทูธ จากนั้นกดปุ่มบลูทูธค้างไว้ ห้า วินาทีจนไฟสถานะกระพริบ แล้วไปที่หน้าตั้งค่าบลูทูธ จากนั้นกดเชื่อมต่อเสร็จก็ใช้งานได้ทันที จะดูหนังฟังเพลง ฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ นอนเปิดโอเปร่าก็ง่ายสุด มาลองฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันให้นานๆไปเลย เพราะตอนต้นคลิปปอยได้ให้ลองฟังเสียงแค่นิดเดียวเอง ไปกัน
恋模様は bitter and sweet 何をしてても daydreaming yeah 君の言葉繰り返し寝ても覚めてもやまない。そけない君の笑顔が恋しくて星に願うのまた会えるよね。
เป็นไงกันบ้าง เสียงเบสทุ้ม ความใสเขาให้มาเกินเบอร์อยู่นะ เพราะ driver ตัวนี้ประกอบด้วย tweeter ขนาด สามจุดสี่ นิ้ว สอง ตัว วูฟเฟอร์ขนาด สามจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ตัว ส่วนแบตเตอรี่ถ้าเราเปิดเสียงความดังน้องที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้สูงสุด สามสิบ ชั่วโมง และถ้าเราเปิดความดังที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องก็สามารถใช้งานสูงสุดที่ สิบสอง ชั่วโมงเลย ตรงนี้จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอาไว้ต่อเป็นแบตสำรองขนาดย่อมให้เพื่อนๆอีกด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ฟอยพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปกดวาร์ปดูลำโพงด้านล่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Pro Gadgets ด้วยนะ หากสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้ฟอยขอตัวลาไปปาร์ตี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ก็ไม่อยากไปอ่ะ